บางทีอ่ะการที่คนอ่ะพูดกดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเองอ่ะ ลึกๆแล้วอาจเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่มีค่า ตัวตัวเองจะเคยเป็นนะ เวลาที่อยู่ในสังคมแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้ตัวเองดูดี แล้วมีคนอื่นที่เขาดูไม่ดีอ่ะเราก็พยายามกดเขาให้ต่ำลงไปอีก ให้รู้สึกแย่ไปอีก หรือแบบเฮ้ยวันนี้แต่งตัวมาไม่ work เลยไม่ดีเลยอ่ะทั้งๆที่จริง ๆ แล้วอ่ะเราไม่ได้รู้สึกอยากจะให้เขารู้สึกแย่หรอก แต่ลึกๆอ่ะคือตัวเราเองนั่นแหละรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้ดีพอจริงๆ ไม่ได้เติมเต็มคุณค่าของตัวเราเองจริงๆ เราก็เลยพยายามทำให้คนอื่นอ่ะต่ำกว่าเราเพื่อที่จะยกตัวเองให้เท่าเทียมกันกับคนอื่น แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สิ่งที่น่ารักเลย แล้วการที่เราทำแบบนี้ไปอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นการเติมเต็มให้เราเองหรอก ยิ่งถ้าเราทำกับคนที่เรารักกับเพื่อนเราหรือกับคนในครอบครัวเราอะความรู้สึกผิดอ่ะมันก็จะติดอยู่กับตัวเราเราไม่ได้ทำให้มันหายไปหรือไม่ได้จัดการออก แต่ถ้าเรารู้จักการที่เราจะดูแลตัวเองจริง ๆ รักตัวเองจริง ๆ เริ่มจากการที่เรารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร แล้วเรากล้าที่จะพูดในสิ่งที่เราชอบที่เราต้องการจริง ๆ ออกไป นี่แหละคือสิ่งที่เรารักตัวเองจริง ๆ พูดในสิ่งที่เราต้องการ พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองและคนอื่น ไม่ใช่พูดเพื่อที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกแย่แล้วเรารู้สึกดี